ฮะเร็วชะมัด อะไรกันนะครับ
โจมตีจากทางขวา เดี๋ยวทางซ้ายเหรอ
ทั้งๆที่เซนส์การหลบและสวนกลับดีขนาดนี้ แต่การป้องกันด้วยการใช้ดาบราวกับมือสมัครเล่น อย่างกับสู้ในแบบที่ตัวเองไม่ถนัดอยู่ หรือว่าเจ้าหนูนั่น
นี่เนี่ย
เป็นอะไรไปขอรับ ทำไมไม่โจมตีมาล่ะ รีบตามความเร็วของข้าให้ทันสิขอรับ ถ้าไม่สวนกลับคนที่แพ้มันคือเจ้านั่นแหละขอรับ
แพ้เหรอ ฉันจะไม่แพ้ ถ้ายังไม่ล้ม ฉันก็ยังไม่แพ้ มันยังไม่จบ
มันยังไม่จบ
ยังหรอกนะ
ยังไม่จบหรอกขอรับ
ช่างเหมือนกันซะเหลือเกินนะพวกเจ้าเนี่ย
พอสู้ด้วยดาบเดียวแบบนี้ รู้สึกลำบากชะมัดเลย ถึงขีดจำกัดแล้วด้วย ต้องรีบจบการดวลนี้แล้วสิ
คราวนี้แหละขอรับ ข้าจะโจมตีเจ้าให้ล้มภายในดาบเดียวเอง
เมื่อครู่นี้ ยามิหลบการโจมตีก่อนที่จะไปถึงงั้นเหรอเนี่ย
จิตสังหารมันแพร่ออกมาก่อนที่เจ้าหนูนั่นจะออกท่าทางด้วยซ้ำ แบบนี้โดนเล่นงานแน่ๆขอรับ
กระบวนท่าหนึ่งดาบ ประภาอาสะ
เอ
เอ๋
เอ้ย บ้าเอ้ยนึกว่าจะใช้ได้แน่ๆแล้วซะอีกอะ เฮ้ยฉันแพ้แล้วล่ะ มาพลาดช่วงเวลาสำคัญซะได้อะ ขอโทษทีนะ ที่ทำให้นายต้องผิดหวังอะ
เจ้าพัฒนามาไกลมากเลยขอรับเจ้าหนู เมื่อครู่นี้ทำข้าประหลาดใจมากๆเลยล่ะ ทั้งหลบหลีกการโจมตีและสวนกลับได้อย่างได้ดี
ขอบคุณมากๆเลยนะ คนที่สอนฉันบอกว่าฉันตาดีมาตั้งนานแล้วนั่นแหละ เลยหลบดาบได้ในบางทีอะนะแต่ส่วนใหญ่ก็แค่บังเอิญนั่นแหละ
เจ้าหนูปกติต่อสู้แบบไหน
ถามอะไรเนี่ยตอบยากจังอะ ปกติก็ใช้ดาบสองมือแต่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยทำให้ดาบหักทั้งสองเล่มเลย แต่โชคดีที่คนรู้จักให้ดาบมา เล่มหนึ่งถึงจะไม่ชินแต่ก็ต้องทนไว้จนกว่าจะได้ดาบใหม่อีกนั่นแหละแต่ว่าพอดองดาบเดี๋ยวแล้วมันก็นะ
พอได้แล้วเจ้าพูดเยอะไปแล้ว ถ้าเจ้าใช้ดาบสองเล่มเจ้าคงจะเก่งกว่านี้ รับดาบของข้าไปแล้วจงเก่งขึ้นซะ
ตะกี้ว่าไงนะ
ต่อไปนี้มันจะเป็นดาบของเจ้า
เอ๋จริงดิ ง่ายๆอย่างนี้เลยอะนะ
แต่ถ้าดาบพังแล้วก็ข้าจะฆ่าเจ้าซะ
เข้าใจแล้วอ่ะจะรักษาอย่างดีเลย แต่ดาบนี่พอถือแล้วเบาชะมัดเลยอ่ะ
สงสัยดาบนี้มันคงจะเลือกเจ้าก็เป็นได้
ข้าหวังว่าในอนาคตเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นอีกนะ แล้วเมื่อเวลามาถึงเราจะมาประลองกันอีกครั้งนะขอรับ
ลูกพี่เคยบอกว่าเมื่อเวลามาถึงเข็มทิศแห่งโชคชะตาจะต้องเหวี่ยงเรามาเจอกันอีกแน่นอน ครั้งหน้าฉันจะทำให้นายตกใจจนอึ้งปากค้างไปเลย ต้องไปแล้วอ่ะเดี๋ยวคนในเรือเขาบ่นเอาเจอกันนะ ถ้าได้เจอ
ท่านนิกส์ขอรับ ข้าเริ่มคิดแล้วล่ะขอรับ ข้าคิดว่า มนุษย์ก็ไม่ได้อ่อนแอเสมอไปเท่าไหร่นะขอรับ